สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ PennyOverseas นะคะ วันนี้ Penny ขอมาพูดถึงวิธีการจ่ายค่าแก๊สแล้วก็ค่าไฟนะคะที่เกาหลีค่ะ ทุกๆเดือนนะคะ เราจะได้รับใบแจ้งหนี้ค่าแก๊สหรือค่าไฟนะคะ เป็นใบสีเหลืองๆแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งวิธีการจ่ายนะคะ มีสองวิธีง่ายๆ วิธีแรกนะคะก็คือไปที่มินิมาร์ทแถวบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ซี ยู จี เอส ยี่สิบห้า หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ก็คือไปจ่ายได้เลย เราถือไอ้ใบเหลืองๆนี้ไปนี่แหละ ไปที่มินิมาร์ทแล้วก็ยื่นให้เขา เขาก็จะสแกน คิว อาร์ code นะคะ ที่อยู่ด้านหน้า สแกนเสร็จปุ๊บ เขาก็จะบอกว่าเออเท่าไหร่ จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเท่าไหร่ แล้วเราก็จ่ายเงินให้เขานะคะ ซึ่งตรงนี้สำคัญถ้าเราจะจ่ายทางมินิมาร์ทเนี่ย เราจะต้องเตรียมเงินสดไปนะคะ เขาก็จะรับเป็นเงินสดแล้วก็คืนมาให้เรา ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ง่ายดาย วิธีที่สองนะคะ จ่ายผ่านธนาคาร วิธีนี้เนี่ยเราจะต้องมีบัตรเดบิตนะคะ ก็คือเราไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นี่แหละ แล้วเราก็เสียบบัตรเข้าไป แล้วเราก็เลือกโอนเงินนะคะ ส่วนเลขบัญชีเนี่ยมันจะมีบอกอยู่หน้าใบสีเหลืองนะคะ ว่าเออเป็นบัญชีของธนาคารอะไร เราก็เลือกก่อนว่าเราใช้ธนาคารอะไร หลังจากที่เราดูธนาคารของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีเลขบัญชีข้างหลังนะคะ ว่าให้โอนเงินไปที่เลขบัญชีนี้ ตอนแรกเราก็งงว่า เอ้ย เขาจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเรา เป็นเราที่โอนเข้าไปนะคะ ก็มันจะเป็นเหมือนเลขบัญชีที่ออกมาให้สำหรับเราเลย ก็คือพอเรากรอกเลขบัญชีไปปุ๊บเสร็จเรียบร้อยเราก็กรอกจำนวนเงินนะคะ ว่าค่าไฟหรือว่าค่าแก๊สของเราเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็กรอกจำนวนเงินไป แล้วเราก็โอนนะคะ มันก็จะถาม confirm อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราชื่อนี้ใช่ไหม จำนวนเงินเท่านี้ จะจ่ายค่าแก๊สหรือว่าค่าไฟอะไรอย่างนี้ เราก็กดตกลงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเหมือนโอนเงินไปให้บริษัทค่าแก๊สหรือว่าบริษัทค่าไฟ หรือ หรือถ้ามี โมบายแบงกิ้ง นะคะ ก็ทำได้เหมือนกัน ก็คือตามนี้เลยโอนไปที่เลขบัญชีที่เขาออกมาสำหรับเรานะคะ ก็แค่นี้ง่ายดายเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำคัญคือเราจะต้องดูด้วยนะคะว่าเขาให้จ่ายได้ถึงวันที่เท่าไหร่ เพราะถ้าเลยวันนั้นไปแล้วเนี่ย มันก็จะถูกทบไปของเดือนหน้านะคะ ก็คือจ่ายไม่ได้แล้วสำหรับเดือนนั้นต้องรอเดือนหน้าแล้วก็ค่อยไปจ่าย สำหรับตัวเรานะคะ เคยไม่จ่ายสามเดือน ก็ยังไม่ถูกตัดนะคะ ก็ยังไปจ่ายแล้วก็ใช้ได้ปกติ เอาละค่ะวันนี้ขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ ยังไงถ้าใครมีคำถามอะไร อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเกาหลีหรือว่าที่อเมริกานะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลย แล้วเดี๋ยวเพนนี่จะมาตอบนะคะ ถ้ายังไม่ได้กด subscribe รบกวนกด subscribe ปุ่มแดงใต้คลิปนี้เลย แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย